อยากจะบอกว่า รักกันเหลือเกิน นอนจุกกันอย่างเงี้ย ไม่ให้เกียรติขบเลยอ่ะ <laughs> อ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอแค่ไปโดนกันเฉยๆเหรอไม่ใช่เหรอโอเคโอเคพ่อเข้าใจผิดพ่อเข้าใจผิด แต่ไอ้หน้ามืดเนี่ยไอ้หน้ามืดเนี่ย ไม่หือไม่อือเลยไอ้หน้ามืดเนี่ย โอเคครับพ่อเข้าใจผิดลูกพ่อเข้าใจผิดเนาะ นอนดมตูดให้ขบไป อ๋อพี่ขบตูดเหม็นเหรอพี่ขบตูดเหม็นใช่ไหม ก็เลยหนีไปทางนู้นพอดีเบนเอาข้างมาเกยใช่ไหมโอเคโอเคพ่อเข้าใจพ่อเข้าใจ เออเนาะ เออกูคิดเองเออเองเก่งไง แล้วเราอ่ะ เราเมื่อไหร่จะนอนเนี่ยฮะนั่งหน้าบูดเป็นคุณป้าอะไรสักอย่างเนี่ยฮะเมื่อไหร่จะนอน นี่มาดูคนนี้ แบบเต็มเต็มเฟรมกัน ยุบ หลับครับไอตัวนี้ แต่ตัวนี้บ้าง